เพราะเขาบอกว่าในมาตรา 160 คนที่เป็นนายกจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ อันนี้ผมก็ต้องถามเดี๋ยวต่อไปต้องถาม ทนายอนันตชัยว่า ไอ้ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์เนี่ย มันหมายถึงคุณสมบัติใช่ไหม มันพูดถึงในอดีตหรือเปล่า หรือ พูดถึงปัจจุบันอนาคต เพราะคุณสมบัติเนี่ยของผู้ที่จะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเช่นไม่เคยติดคุกติดตารางไม่เคยต้องคดีล้วนแต่เป็นคุณสมบัติในอดีต ดังนั้นก่อนที่คุณเศรษฐาจะมาเป็นนายกก็จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เมื่อมีพฤติการซ่อนเร้น มีพฤติการน่าสงสัยไม่ใช่จู่ๆผมไปบอกคุณเศรษฐาไปมีพฤติกรรมโน้นพฤติกรรมนี้ไม่ใช่ครับ พฤติกรรมของคุณเศรษฐามาจากการวางแผนร่วมกระทำการร่วมมือสนับสนุน เป็นผู้ซื้อและมีผู้ขายเป็นคู่สัญญากันในการหลบเลี่ยงภาษี ดังนั้นประเด็นนี้คุณเศรษฐาจะฟ้องผม ผมก็ยังคุยกับพี่เปียกเอ้ย พี่ ฟ้องกลับมันเลยดีไหม เพราะว่านี่เป็นการกลั่นแกล้งให้ผมปิดปาก และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวนะ ไม่ใช่ episode เดียว เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเปิด episode 2ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดนั้นน่ะถ้ามีใจเป็นธรรมคุณเศรษฐาจะต้องชี้แจง คุณเศรษฐาสามารถบอกได้ คุณเศรษฐาจะขึ้นเป็นนายก
ถ้ามีใจ
ผมซื่อสัตย์ผมสุจริตผม
ถาต้อง
ไม่เคยมีพฤติการแต่คุณเศรษฐาเงียบและ เอาวิธีการ มาฟ้องเพื่อปิดปากผมนั้นมันกระทำไม่ได้ เพราะผมยึดถือว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกกำลังจะเป็นนายกกำลังจะโหวตนายกนี่สวเนี่ย
เศรษฐากำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวก็จะต้องไป ยื่นสว เพื่อจะได้มีหลักฐาน
ต้องไปยื่น สมาชิกวุฒิสภา
เรียกผมไปให้การ
เพื่อให้
เอาพยานหลักฐานไปชี้แจงเพราะสวจะต้องไปโหวตนายก
ให้การ ชี้แจง เอาสมาชิกวุฒิสภา
ข้อมูลผมก็ต้องไปให้พรรค
นายกรัฐมนตรี
ก้าวไกล
ผล
และ
พรรคก้าวไกล
บ่ายโมงวันนี้ผมก็จะต้องเดินทางไปปปช.ทีนี้คุณก็จะรู้ความจริงหลักฐานสำคัญอันเป็นที่ประจักษ์
หลักฐานสำคัญเป็นที่ประจักษ์
อันเป็นที่ประจักษ์เลยครับไอ้ที่พูดมาเนี่ย บางคนไม่รู้เรื่อง ผมนี่บอกก่อนนะครับผมเป็นนักบัญชีผมจบธรรมศาสตร์ปี 2525 ดังนั้นเพื่อนผมบางคนก็เป็นถึง
ตนเป็นนักบัญชี ศาสนา เพื่อนผมบางคน
ผู้ใหญ่ ในวงการเงินในวงการ สรรพากรเป็นผู้ตรวจสอบภาษีเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ผมมีคำตอบให้ง่ายๆบ่ายโมงเพราะเขาบอกผมอย่าพูดเยอะบางคนยังไม่ได้มา ก็เดี๋ยวจะไปสรุปให้คุณฟังเพราะพวกคุณเนี่ยล้วนเกี่ยวข้อง คุณรู้เรื่องภาษีเหรอ คุณรู้เรื่องการตรวจสอบภาษีไหมคุณรู้เรื่องบัญชีไหม ดังนั้นเรื่องนี้ ต้องใช้ผู้รู้ ส่วนทนายเนี่ยบางคนที่ออกมาตอบโต้ผมนู่นนี่นั่นก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะ จริยธรรมนั้น ผมเรียนให้ทราบนะ เอาแค่ว่าเป็นสส ยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ย พี่เปียก เสียบบัตรแทนกันเนี่ยติดคุกเลยนะ ทั้งที่มันเป็นแค่จริยธรรมเนี่ยเสียบบัตรแทนกันปากเสียบหน่อยอ่ะฉันไปต่างประเทศ ศาลลงติดคุกนะครับ ดังนั้นคนที่เป็นนายกเนี่ย จะต้อง 100% เลยไม่ใช่ 50-50 เพราะคำว่าจริยธรรมนั้นน่ะมันเป็นเส้นบางๆระหว่างเล่ห์เหลี่ยมของนายทุน กับความซื่อสัตย์ของนายกรัฐมนตรี
คุณชูวิทย์คะคือตอนนี้เนี่ยเหมือนเท่าที่เราดูเนี่ยก็จะมีนักกฎหมาย ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ออกมาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเนาะแล้วก็บอกว่า
ก็นี่ไง
สิ่งที่คุณเศรษฐาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กฎหมายเขาระบุไว้ว่าสามารถเลี่ยงได้เปรียบเหมือนว่าเวลาเราซื้อประ
ไอ้นี่มันวางแผนภาษี แต่การวางแผนว่าเฮ้ยซื้อในฐานะบริษัทแสนสิริบริษัทแสนสิริเป็นใคร ซื้อที่ดินกี่แปลงมีความเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายไหม โอเคเห็นว่าไม่เสียหายนะไม่เห็นเสียหายกับตัวเองก็ไปร่วมมือด้วย การไปร่วมมือด้วยก็ต้องเข้าใจว่า คุณต้องมีธรรมาภิบาลคุณไม่ใช่ชาวบ้าน บริษัทคุณเป็นบริษัทในมหาชน คุณนอกจากกฎหมายคุณยังมีจริยธรรมคุณมีธรรมาภิบาลคุณโฆษณาโลกรักโลกโฆษณารักเด็ก แต่คุณไปร่วมมือตบมือ คู่ซื้อคู่ขายเป็นคู่สัญญากันนะครับตามกฎหมายทำนิติกรรมคนเดียวไม่ได้นะครับ ผู้ชายเดินขึ้นอำเภอบอกจะจดทะเบียนสมรส เอฟพีเปียกขึ้นไปคนเดียวนี่มันทำได้ไหม มันก็ต้องมีผู้หญิง ดังนั้นคู่สามีภรรยาจึงถือเป็นบุคคลเป็นนิติกรรมในการไปร่วมมือกันผู้ซื้อผู้ขายก็ไปร่วมมือกันอีก แล้วผมยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนที่ไม่เกี่ยวข้องส่วนไอ้ข้อมูลที่คุณพูดอะ เดี๋ยวไปดูที่ปปช.
ยื่นปปช.เพราะปปช.นั้น รับในหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดิน เป็นตัวการเป็นเจ้าพนักงานผู้ซื้อผู้ขายเป็นผู้ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดโดยการแบ่งหน้าที่กันทำครับ
คุณชูวิทย์ก็ยังยืนยัน
หยุดวันจันทร์คุณมาโอนใหม่ ผมถามว่าในโฉนดใบเดียวกันนะมีผู้ถือกรรมสิทธิ์12 คนเนี่ยคุณแบ่งการโอนอย่างเงี้ย และคุณบอกว่าไอ้นี่แหละครับมันถูกกฎหมาย
การซื้อขายที่ดิน มีการเจรจาตกลงกัน รู้อยู่แล้วว่าต้องโอนครบทุกคน แต่วิธีการโอนเนี่ยเพื่อจะให้จ่ายภาษีน้อยลงนั้นนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับที่เราจะต้องมาดูเจตนา กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมาถามผมนี่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะแต่ว่าทุกคนรู้แหละครับว่าเจตนาเป็นยังไง
วันที่ไปที่สรรพากรนะคะทางสรรพากรมีการชี้แจงมายังไงบ้าง
ไอ้อย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวคุณไปดูหลักฐานผม คุณคิดเหรือว่าไอ้วิธีการแบบนี้ แสนสิริทำเป็นครั้งแรกนายเศรษฐาทำเป็นครั้งแรกประเทศไทยไม่เคยทำมาก่อน
น่าจะมี
เขาเคยกรณีตัวอย่างมีการหารือ มีสรรพากรมีกรมที่ดินหารือกันผมก็จะเอาจดหมายมาให้คุณดูหนักไปกว่านั้นคุณบอกว่าไอ้ข้อหารือเนี่ยมันหารือแล้วก็สั่งกันมันไม่ใช่กฎหมาย มันไม่มีการตัดสินขอโทษทีนะครับ ศาลอาญาคดีชำนาญเขาเรียกคดีชำนาญพิเศษ ก็คือคดีภาษีอากรเนี่ยแหละครับตัดสินแล้วนะครับ ดังนั้น
แสดงว่าเรื่องของคุณเศรษฐาที่ไปยื่นสรรพากรเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคุณชูวิทย์ได้คำตอบจากสรรพากรมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบขุด ผมเป็นนักแฉ ผมก็จะขุดหลุมพรางไว้ก่อนแล้วครับและล่อให้คุณเดินตกลงมา เสร็จแล้วผมถึงจะเอาหลักฐานที่ เอามาแสดงให้คุณดูว่าไอ้ที่คุณพูดเนี่ยไอ้พวกผู้รู้กฎหมายทั้งหลายไอ้พวกที่ เป็นผู้สนับสนุนทั้งหลายที่มาวิพากษ์วิจารณ์เขาเป็นการวางแผนภาษีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ขอโทษนะครับไอ้การทำแบบนี้เนี่ยเขาตัดสินกันมาแล้ว ว่าทำไม่ได้ว่าผิด แต่ เลขคดีอะไร ตัดสินว่ายังไง เอาไว้บ่ายโมง
สรรพากรให้คำตอบเคสกรณีของ
โอ้โหชัด
คุณเศรษฐามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คุณอะไรไวขนาดนั้นผมบอกว่าในคดีแบบนี้เนี่ย
ให้มายัง แต่มีตัวอย่าง
คล้ายคลึงกัน เขาตัดสินมาแล้ว ทั้งเป็นคำ จากหนังสือจากสรรพากรจากกรมที่ดินเขาห้ามทำ
ก็กรณีตัวอย่างนี่คือใกล้เคียงกับการกระทำของแสนสิริเลยใช่ไหมคะคุณชูวิทย์
โอ้โห ชัดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เพราะว่าคุณคิดเหรอว่าไอ้วิธีการแบบเนี้ย
และโทษ
ที่ดินในประเทศไทยไม่ไอ้คนเป็นเจ้าของที่ดินเป็นนายทุนไม่เคยคิดทำ
ขออนุญาตอีกนิดนึงค่ะแล้วโทษของบริษัทที่สรรพากรเขาเคยฟันดาบไปเนี่ยเขามีโทษยังไงบ้าง
ก็มีโทษสิครับ ตามกฎหมาย โทษตั้งแต่7 เดือนขึ้นไปต่อ1กรรม12 วันก็12 กรรมผมไม่ได้บอกว่าคดีนี้นะแต่ตัวอย่าง นะครับและยังบอกไว้ด้วยว่าผู้ซื้อและผู้ขาย ร่วมทำสัมพันธ์นิติกรรมอำพรางด้วยกัน ก็ต้องรับโทษเหมือนกันครับขอบคุณครับ
เท่าที่คุณชูวิทย์ไปดูมานี่มีบริษัทใหญ่ๆบ้างไหมคะ
ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่
มีหลักฐานหรือมีอะไรยังไงพอจะบอกได้ไหมว่าทำมา
หมายเว้นวรรคเป็นศรีถนนชัยแล้ว500 กว่าล้าน คุณไม่ได้ใช่ไม่ลดลงนะ
ขึ้นนี่ยัง
คุณไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวอะ ไอ้500 กว่าล้านที่คุณต้องจ่ายคุณไม่ได้จ่ายแม้แต่บาทเดียวดังนั้นไอ้การที่พวกคุณเนี่ยเสียภาษี
มีคดีอะไรมั้ง
คุณเสียภาษีเงินได้ คุณต้องไปเสียภาษีคุณต้องไปหัก ถ้ามีลูกเล็กถ้ามีแม่แก่ชราคุณต้องคอยดู ถามว่าอย่างนี้เนี่ยคุณทำถูกต้องไง แต่คนที่ทำผิดอ่ะ500 ล้านไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียวแล้วเชิดหน้าชูตาบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมถามคุณนะอย่างเงี้ย
ศาลเรียกแล้ว
เหมาะสมเป็นนายกไหม
ศาลเรียกแล้วครับ
โอเคโอเค
คุณชูวิทย์คะจนถึง
บ่ายโมงไง
วันนี้วินาทีนี้ก็ยังมีความเชื่อมั่นว่า
ครับ
ชื่อของคุณเศรษฐาจะได้เสนอเป็นนายก
ผมไม่ทราบครับ
เห็นบอกว่าปีนี้ลุงป้อม78ตกที่นั่งจักรพรรดิลุงป้อมจะได้เป็นนายก
โอเคครับ
เดี๋ยวไปคุยกัน
ไปคุยเยอะ
ปีนี้78ลุงป้อมตกที่นั่งจักรพรรดิ บ่ายโมงแปลว่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเหรอคะป๋า บ่ายโมงนี่คือจะมีรายละเอียดเพิ่มใช่ไหมคะ
<laughs>
ปิดไมค์ไหม
คุณไป ในเมื่อก็มีคุณอุ๊งอิ๊ง ก็มีอาจารย์ชัยเกษมถ้าคุณบอกไม่ดีไม่คนนึงไม่สบายคุณใส่ชื่อของคุณเอง ไม่ใช่พิธานี่พิธามีคนเดียว
ป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับ ป๋าครับ
เจอกัน
ครับ ตรงนี้เลยครับป๋าป๋าโอ้ ป๋าขอฝั่งนี้ด้วยครับป๋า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 
อย่าลบกันใช่ไหม
โอ้ติดลูกรา
ก็บอกก่อนนะ
ป๋าขอ
อย่าลบกันนะได้เสมอ เพราะอะไร โอ้โหแม่งมี10 ตอน
ป๋าครับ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 ป๋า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 
ผมครับ
ยังไม่จบ
<laughs>